ค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับกุ๊กกิ๊ก JSPRO แล้วนะคะ วันนี้กิ๊กก็มากับรถคันนี้เลยค่ะ Toyota CHR นะคะ รถคันนี้เข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ และยังเพิ่มยางลดเสียงแบบสอดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
มีฝาใสด้วยนะครับ ด้านหน้า
นี่นะคะ ก็จะสอดเข้าไปที่ยางของประตูนะคะ ไม่แปะไม่กาวนะคะ และยังมีฝาใสครอบเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ เราสามารถสั่งเปิดและปิดจากปุ่มสวิตช์หน้าคนขับนะคะ กดลงไป และเมื่อเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่ก็จะมีไฟสีน้ำเงินแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
สีไฟจะเหมือนสีเดิมของรถนะครับ
ช่างมีการเก็บสายไฟเรียบร้อยสวยงามค่ะ
สวยงาม นี่นะฮะ เรียบร้อยนะครับ ร้อยเข้ารูเดิมของยางนะครับ ไม่มีการเจาะหรือว่าร้อยออกมาด้านนอกนะครับ เราร้อยเข้ารูเดิมของยางได้เลย ใช้เวลาติดประมาณ2ชั่วโมงนะครับคันนี้
และเรายังสามารถสั่งปิดจากสวิตช์ด้านหลังฝาท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทสระบบกันหนีบกันด้วยค่ะ นี่ค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ และเรายังสามารถสั่งเปิดและปิดจากปุ่มปลดล็อกรีโมทของรถนะคะ กดไป3ครั้ง นี่ค่ะ จะสังเกตได้ว่าฝาท้ายลงนิ่มและเงียบมากนะคะ เพราะว่าเราใช้ระบบกลอนดูดบนค่ะ นี่ และที่ขาดไม่ได้เลยคือระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตะเปิดให้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปด้วยการเตะปิดอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถดูรีวิวได้ที่เพจ P2M Auto Shop นะคะ หรือเพจ JSPRO ค่ะ ร้านเดียวกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ